พูดถึงสถานการณ์โควิด -19 กระทบกับการท่องเที่ยวแบบเต็มๆเลยนะคะ สถานการณ์การท่องเที่ยวของทั่วโลกเนี่ยต่างได้รับผลกระทบผู้ประกอบการนะคะ บางแห่งก็ต้องมีการปิดกิจการไป จนถึงตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ เพราะว่าการล็อกดาวน์เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ ประเทศส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คลายล็อกดาวน์กันแล้ว กิจกรรมการท่องเที่ยวเริ่มเกิดขึ้นบ้าง โดยเฉพาะบางประเทศนะคะที่สามารถควบคุมการระบาดได้ดีค่ะ มีการไปทำข้อมูลมานะคะ ก็พบว่าในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ก็คือปัจจุบันค่ะ มีหลายประเทศเลยนะคะ ที่สถานการณ์การท่องเที่ยวเริ่มจะฟื้นตัว และเป็นข่าวดีก็คือประเทศไทยของเราก็ติดหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เพราะว่าข้อมูลนี้นะคะน่าจะทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยพอจะยิ้มออกได้บ้างนะคะ เนื่องจากว่า Trax Asia ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ทำการโฆษณานะคะในกลุ่มของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดถึงเรื่องสถานการณ์การท่องเที่ยวในช่วงนี้นะคะ โดยบอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะมีการเดินทางถึง 637 ล้านคนในช่วงวันหยุดยาวหรือว่า Golden Week นะคะต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจีนได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ส่วนแพลตฟอร์มการจองโรงแรมที่ชื่อ Ctrip ก็ได้มีการเปิดเผยด้วยว่า ภาคการท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยถือว่าฟื้นตัว 70-80% สู่ระดับก่อนการระบาดโควิดแล้ว แล้วก็เน้นย้ำให้เห็นถึงความต้องการเดินทาง ถ้าหากว่ามีการกลับมาเปิดพรมแดนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็หลายประเทศตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อทำการท่องเที่ยวในเรียกที่เรียกว่า Travel Bubble นั่นเองนะคะ คือมีการจับคู่ประเทศที่มีความปลอดภัยในโควิดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะให้เดินทางกันได้ ผลการสำรวจเนี่ยพบว่า 41% ของนักท่องเที่ยวในกลุ่ม Gen Z นะคะ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่ปี 2538 ขึ้นไป กลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ พบว่าพวกเขาพร้อมที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ 51% ตั้งตารอเลยที่จะไปช้อปปิ้ง ส่วนองค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติหรือว่า UN WTO นะคะ บอกว่าจีนเป็นหนึ่งในตลาดนักท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุด โดยคิดเป็น1ใน 5 ของการท่องเที่ยวระหว่างประเทศทั่วโลกนะคะ ส่วนขณะเดียวกันเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนค่ะ ยังได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นจากนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ นักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เนี่ยเป็นตลาดนักท่องเที่ยวใหญ่อันดับ 2 รองจากจีนนะคะ นักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ชอบเที่ยวเองมากกว่าเที่ยวกับทัวร์แล้วก็เลือกที่จะเที่ยวตามสถานที่ธรรมชาติ แล้วก็ทำกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจ ผลการสำรวจยังบอกด้วยว่าจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวชั้นนำที่คาดว่าจะมีการฟื้นตัวในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้มีเวียดนามนะคะ เวียดนามนี่ก็มีการระบุออกมาด้วยว่าเป็นโฮจิมินห์ฮานอย แล้วก็ดานัง ส่วนมาเลเซียนะคะก็จะมีกัวลาลัมเปอร์ ปีนัง โคตาคินาบาลูนะคะ แล้วก็ประเทศไทยของเราก็ติดหนึ่งในจุดหมายปลายทางชั้นนำด้วยนะคะ ถ้าเป็นไทยก็ต้องกรุงเทพภูเก็ต แล้วก็เชียงใหม่นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ และอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ ยังมีวิดีโอที่น่าสนใจให้ได้ชมกันอีกเพียบเลยนะคะ และถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสดๆ แล้วก็เข้าไปได้ใน Facebook TNN Live ค่ะ ช่องทางการรับชมของเรายังมีอีกหลากหลายช่องทางง่ายๆนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้แหละค่ะ